เงียบไว้ไอ้เจิดข้าได้ยินเสียงบางอย่างมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลพวกเราเจิดทำตามแล้วค่อยๆขยับตัวอย่างช้าๆไปลบด้านหลังพี่ชายเสียงโครงดังขึ้นเสือตัวใหญ่พร้อมตาไฟสีแดงย่างก้าวมาประจันหน้าสองพี่น้องเขาลั่นไกใส่สมิงไม่ยัง้งแต่กลับไม่เฉียดผิวของมันเลยสักลูกเทือกเขาแห่งหนึ่ง เป็นเทือกเขาที่กั้นขวางระหว่างไทยกับกัมพูชาเอาไว้เป็นภูเขาใหญ่ที่ป่าไม้รกคึมอึมครึมจนกลายเป็นป่าดิบสัตว์มากมายหลายชนิดอาศัยอยู่ในผืนป่าจนเป็นที่ดึงดูดให้พรานจากทั่วสารทิศเข้าไปล่าไปดักเอาเนื้อหนังและเขาของมันมาขายในตลาดมือชาวบ้านระแวกนั้นทำไร่ทำสวนตามสภาพภูมิประเทศจะเอื้ออำนวย ปลูกข้าวโพดถั่วมันจนเต็มพื้นที่เมื่อหมดฤดูการเก็บเกี่ยวก็แบกปืนเข้าป่าหาอาหารเพื่อดำรงชีพเป็นอยู่เช่นนี้ตั้งแต่สมัยโบราณน,นานมากระทั่งเดี๋ยวนี้ก็แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากแม้ลูกหลานรุ่นหลังไม่ใครจะสนใจอาชีพดั้งเดิมของพ่อแม่กันนักถึงกระนั้นอาชีพพรานก็ยังไม่หมดไปอยู่ดีไอ้จ้อย และไอ้เจิดสองพี่น้องซึ่งอาศัยกันอยู่ที่หมู่บ้านเชิงเขาพวกเขากำลังนั่งเช็ดถูอาวุธเพื่อเตรียมล่าสัตว์ในคืนนี้ไงไวยเจิดเองพร้อมที่จะลุยกับข้าหรือ,อยังข้าพร้อมตั้งแต่ก่อนไก่โหแล้วเองอย่าดูถูกข้านะโว้ยข้าไม่ได้อ่อนหัดอย่างที่เองคิดพี่และน้องพูดหยอกล้อหัวเราะร่ากันอย่างพอใจเมื่อถึงเวลาพบคำ่ำจอยผู้พี่ หยิบปืนลูกซองใส่ย่ามพร้อมนำผ้าเขาม้าพกหัวคาดไฟฉายเพื่อใช้ส่องแสงสว่างด้านเจดิดดูลุกรี้ลุกลนชอบกลเพราะเพิ่งเคยตามพี่เข้าป่าเป็นครั้งแรกเมื่อพร้อมแล้วทั้งสองเดินลัดเลาะไปตามถนนลูกรังขึ้นเขากันอย่างทุลักทุเรืเรื่องด้วยสภาพป่าที่รกทึบกับบรรยากาศในยามค่ำคืนไอเจิด ถึงกับขนลุกขนชันไปทั้งตัวจอยยกนิ้วชี้ขึ้นที่ปากพร้อมพูดเบาๆเงียบไว้ไอ้เจดิดข้าได้ยินเสียงบางอย่างมันอยู่ไม่ไกลไม่ไกลพวกเราเจิดทำตามแล้วค่อยๆขยับตัวอย่างช้าๆไปหลบด้านหลังพี่ชายเสียงโคร่งดังขึ้นเสือตัวใหญ่พร้อมตาไฟสีแดง ย่างก้าวมาประจันหน้าสองพี่น้องเสียงคู่คำรามดังก้องไปทั่วบริเวณให้เจิดตัวสั่นจนฉี่เล็ดรันวิ่งหนีกระเจิอกระเจิงเสือเจ้าถิ่นไม่รีรอรีบวิ่งตามทันควันกระโจนเข้าใส่จนเจมล้มลงสติสตังหายไปเขาร้องโวยวายดิ้นสุดแรงแต่ทว่าเสือสมิงไม่มีทีท่าจะอ่อนคอมันใช้เท้ากระทืบหน้าอกไอเจอิ สั่มๆจุนยุคเลือดสีแดงกระเซ็นออกทางปากและจมูกของเจิดจนสิ้นใจจอยเห็นเช่นนั้นโกรธแค้นเหมือนไฟสุม่วงเขาลั่นไกใส่สมิงไม่ดังแต่กลับไม่เฉียดผิวของมันเลสักลูกอ้จอยเหงื่อแตกพลักไปทั้งตัวกระสุนหมดแล้วจนเขาเข่าสุดกอกับพื้นสมิงหันกลับมาเล่นงานจอยด้วยความแค้น พร้อมวิ่งกระโจนใส่อย่างรวดเร็วมันคล่อมร่างไอ้จ้อยเอาไว้เขาจ้องตากับันเหมือนรู้ชะตาแน่แท้ว่าผมไม่รอดออกจากป่านี้ไปแน่แต่นั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัดพร้อมไฟลุกท่วงตัวเสือไอ้เจิดใช้จังหวะหนีผลักตัวมันออกแล้ววิ่งเข้าไปหาผู้ช่วยชีวิตพร้อมยกมือไหว้อย่างสำนึกบุญคุณพวกเองรู้จักป่าที่นี่น้อยไปซะแล้ว จะต้องตายกันอีกอกี่ศพถึงจะเข็ดจะลาบกันเสียทีข้าจะไม่เข้ามาอีกแล้วข้ายอบแล้วข้ายอบแล้วไอ้จอยวิ่งหน้าตั้งออกจากป่าไปไม่แม้แต่จะกล่าวลาพรานแก้วแกมองศพของไอ้เจดิดแล้วเดินจากไปเหมือนกับสิ่งที่เคยพบเห็นบ่อยครั้งจนชินตาสุดท้ายไอ้จอยต้องกลายเป็นคนเสียสตินอนสมเพอหาแต่ไอ้เจิดน้องชาย และเอาแต่พูดว่ามีสมิงใหญ่พร้อมที่จะฆ่าทุกคนที่เข้าไปเหยียบถิ่นของมันทำให้เรื่องนี้ชาวบ้านต่างกลัวกันและเล่าขานกันว่ามีสิ่งลี้ลับที่เรียกว่าอาถรรพ์ผีป่าที่คอยหลอกหลอนและสูบวิญญาณผีพรายที่สิงสู่อยู่ตามหมู่ไม้และบิดเบือนเส้นทางให้หลงป่าแม้กระทั่งเรื่องที่ถูกกล่าวขาน ถึงความน่ากลัวชื่อของมันคือสมิงหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไปเป็นเวลาหลายปีจวบจนมาถึงช่วงปลายฝนต้นหนาวที่เหมาะแก่การเดินป่าของนักผชนภัยชื่อว่าบัลลือเขาต้องการที่จะเข้าไปเผชิญกับป่าดิบดงดำอันเป็นแหล่งรวมสัตว์หายากที่น่าทึ่งแต่ได้ยินผู้คนร่ำลือมาว่ามีคนตายในป่านั้น เพราะถูกสมิงร้ายล่อลวงแล้วฆ่าพวกเขาตายอย่างโหดเหี้ยมไม่มีใครรู้ว่ามันมาอยู่ที่ป่าดงดิบของเทือกเขานี้ตั้งแต่เมื่อไหร่พอเริ่มรู้ตัวว่าเทือกเขาแห่งนั้นอันตรายจํานวนคนตายก็มากมายจนยากจะควบคุมเสร็จแล้วที่นี่ป่าดิบที่เขาว่าอยู่ภายใต้การปกครองของสมิงเพราะเรื่องผีผีสังสางทำให้ไม่มีพรานคนไหน ยอมนำทางให้แม้ว่าจะจ้างแพงแค่ไหนฮะโง่งมกันจริงๆบรรลือบนพึมพำขณะยืนมองผืนป่าที่อยู่เบื้องหน้าไม่ใช่เรื่องเหลวไหลหลภออูลพรานหลายคนที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งที่ป่าเนี่ยเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลโง่งมเหมือนที่เองกำลังคิดนี่ไงบรรลือคิ้วขมวดกรอกตามองลุงจิตอย่างไม่พอใจ แกเป็นคนพื้นถิ่นเพียงคนเดียวที่ยอมนำทางเขาเข,าเข้ามาจนถึงเชิงเขาหาด้วยเป็นเพราะความกล้าแต่เป็นเพราะทั้งคู่รู้จักกันมานานจึงต้องยอมช่วยมาส่งที่ทางเข้าป่าอย่างเลี่ยงไม่ได้นี่ลงผมจะบอกให้นะว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าคนแล้วก็อีกแค่เรื่องเหลวไหลที่ถูกกุขึ้นครูให้คนเขากลัวผม และปืนของผมจะเข้าไปกำลาบและปราบเรื่องบ้าๆน,นั่นเองแล้วกลับออกมาพร้อมกับเนื้อกวางเนื้อกระทิงให้ดูอย่าทำอะไรบ้าบ้ๆนะไม่รักชีวิตแล้วหรืองไงข้าก็บอกอยู่ว่าสมิงตัวที่คุมป่านะมันร้ายกาจผมก็เพิ่งบอกลุงไปไงว่าผมไม่เชื่อสมิงหาเหวนั้นไม่มีอยู่จริงหรอกบรรลือตอบกลับน้ำเสียงเปลี่ยนไปด้วยความเย้ยหยันดูมิน พลันหันบ่ายหน้าเข้าป่าโดยไม่ฟังเสียงห้ามปรามของลุงจิตที่พยายามทักท้วงสุดฤทธิ์ลุงจิตได้แต่มองตามแผ่นหลังกว้างของหนุ่มใหญ่ที่ห่างออกไปจนลับตาด้านบรรลือหลังจากที่เข้าป่ามาได้เกือบชั่วโมงก็บ่ายหน้าขึ้นเหนือสัญชาตญาณความคิดอกุศลเกิดขึ้นที่หัวว่าตัวเขาเอง จะเป็นผู้พรากสมิงมันออกมาในสภาพเหยื่อกระสุนให้ได้ตะวันโด่งตั้งบนหัวที่สุดบรรลือก็เดินมาหยุดอยู่ที่ริมโป่งใหญ่นาทึบรอยฝีเท้าของเขายํำบ,บนศพของสัตว์ที่เละเป็นเทือกบ่งบอกว่าหากปักหลักดักรออยู่ที่นี่เขาจะได้ในสิ่งที่ต้องการบรรลือเงยหน้าขึ้นมองหาต้นไม้เหมอะ ที่ยืนต้นคู่กันแล้วปีนขึ้นไปผูกเปลบนคาคบเลือกเอาจุดที่พุ่มใบปกปิดบทบงังไม่ใหสัตว์ตัวใดก็ตามมองเห็นเขาเอนตัวบนเปลด้วยความล้าจนกระทั่งถึงช่วงเย็นยำ่ำตลอดเวลาหลายชั่วโมงบรรลือใช้ความเงียบนิง่งเพื่อไม่เป็นที่ผิดสังเกตในมือกอดกระบอกปืนไว้แน่นไม่นานเสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจนบรรลือสะดุง้ง เสียงกู่ร้องคล้ายเสียงคนแววเข้าหูและใกล้เข้ามาทุกขณะบรรลือลุกนั่งยกปืนท่าอกครูใหญ่ที่ริมโปง่งห่างออกไปไม่ไกลนักก็ปรากฏร่างของใครคนหนึ่งขึ้นบรรลือเลิกคิ้วขึ้นสูงเมื่อแลเห็นเพราะนั่นคือลุงจิตที่บอกเขาว่าป่าแห่งนี้อันตรายน่ากลัว แล้วเหตุใดกันจึงมาโผล่ที่นี่ได้ลุงจิตเดินเหลี่ยวซ้ายแลขวาหน้าตาเป็นกังวลมาพร้อมปืนลูกซองเดี่ยวเก่าๆขณะที่บรรลือกำลังจะส่งเสียงเรียกก็ต้องชะงักเมื่อปรากฏร่างของคนอีกคนขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของริมโปงและทันทีที่บรรลือเห็นว่าเป็นผู้ใดก็ถึงกับหายใจไม่ทั่วท้องเพราะนั่นคือตนเอง อีกคนยืนอยู่ข้างล่างปลอดภัยดีใช่ไหมพ่อโนมไม่ได้พบเห็นอะไรนะ่ากลัวเข้าหรอกใช่ไหมลุงจิตร้องถามพรางเดินเข้าไปหาบรรลือที่อยู่ข้างล่างไม่ตอบเป็นคำพูดเพียงแต่ส่ายหน้าเล็กน้อยเท่านั้นดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรเอาละกลับกันเถอะที่นี่มันอันตรายกว่าที่คิดลุงจิต ปรีเข้าไปคว้าต้นแขนรั้งให้เขาเดินตามไปแต่บรรลือตัวปลอมกลับเอาแต่ยืนนิ่งไม่ยอมขยับลุงดีออกมานั่นมันไม่ใช่ผมออกห่างจากมันเร็วลุงจิตสะดุ้งโยงเหลียวมองไปยังต้นเสียงก็เห็นว่าบรรลือกำลังเล็งปืนมาทางที่ตนยืนแต่แล้วบรรลือด้านล่างสะยะยิ้มแย่เคี้ยว ้อมประโจนขย่ำลุงจิตจนล้มหงายเสียงปืนบรรลือยิงจับบนต้นไม้แผดลั่นสน่นดงร่างของบรรลือตัวปลอมที่กลายเป็นครึ่งเสือครึ่งคนกระตุกสถานว่ากระสุนที่เล็งอย่างแม่นยำเจาะเข้าที่สีข้างอย่างจังสมิงคำรามลั่นแสดงอาการเจ็บปวดออกมาลุงจิตได้โอ,อกาสใช้ปืนดันมันออก แต่สมิงร้ายกางกงเล็บตะปบเข้าที่ใบหน้าแกจนสะบัดหันหยกจิตตอบโต้ยกเท้าถีบสุดแรงจนร่างสมิงผงะถอยบัลลือกระชากลูกเลื่อนสลัดปอกแล้วเลงยิงใส่อีกครั้งคราวนี้ลูกกระสุนเจาะเขาที่หน้าผากของสมิงร้ายมันสถานว่าอีกครั้งล้มตึงหนายท้องนอนแน่นิ่งไปในทันทีและเพียงไม่กี่วินาที จากบรรลือกึ่งเสือก็กลายเป็นเสือเต็มตัวนอนจมกองเลือดบรรลือตัวจริงเบิกตาโพรงหอบหายใจทีตื่นตะลึงกับเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความกลัวจนหัวหดอ้าวเอ็งลงมาสิบรรลืออย่าก,กลัวจนหัวหดตดหายรีบกลับออกไปก่อนที่พวกมันจะออกมาเล่นงานพวกเราอีกบรรลือเชื่อลุงจิตสนิทใจ ไม่มีข้อโต้แยง้งรีบปีนลงจากต้นไม้อย่างไม่คิดชีวิตถึงพื้นได้ทั้งคู่เร่งเดินออกจากตรงนั้นไปเพียงไม่กี่เมตรยังไม่ถึงทางออกบรรลือฉุกใจคิดขึ้นได้ว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่ทางที่ตัวเองเดินเข้ามาและอีกอย่างเมื่อครูเขาเห็นเต็มตาว่าลุงจิตถูกกลงเล็บสมิงตะปบแล้วเหตุใดแก่จึงไม่มีบาดแผล เดี๋ยวนะลุงขอถามอะไรหน่อยทำไมถึงไม่มีบาทแผลเลยหลวงจิตหยุดชะงักยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเมื่อถูกถามเช่นนั้นก่อนจะค่อยๆหันมาสบตาบันเลือดวงตาแกเปล่งแสงแดงวาบใบหน้าเริ่มมีลวดลายเหลืองคาดดำจางๆนั่นเองทำให้บรรลือเย็นวาบไปตามแผ่นหลังขาสั่นคลอนจดไม่มีแรงวิ่งหนี เมื่อแลข้ามไหลของคนตรงหน้าก็พบว่าในพุ่มไม้มีร่างของใครนอนจมกองเลือดอยู่นั่นมันลุงจิตไม่ผิดแน่แกคงย้อนกลับเข้ามาตามบรนลือเพราะเป็นห่วงและถูกสมิงฆ่าตายอย่างอนาถทันใดเสียงคำรางโกดังขึ้นก้องป่าสมิงร้ายที่แปลงตัวมาหลอกเป็นลุงจิตกลายร่างเป็นเสือตัวเบิ่ม ตะปบก,กัดเข้าที่แขนบรนลือจนเลือดสาบม,มันตะปบซ้ำเข้าที่ขาของเขาอีกครั้งจนเนื้อหนังขาดหลุดกลุยวินาทีที่บรรลือเจ็บปวดด้วยพิษบาดแผลตาของเขาลอยเคว้งความคิดก็พังผูเอาความจริงบางอย่างเข้ามาในสมองป่าแห่งน,นี้ช่างน่ากลัวและสมิงน,นี่น,นี้ไม่ได้มีตัวเดียวอย่างที่ทุกคนคิดก่อนที่เขาจะสิ้นใจ ได้มีชายคนหนึ่งยืนจ้องหน้าบรนลือพร้อมหัวเราะดังลั่นด้วยความสับใจชายคนนี้คือพรานแก้วที่สามารถกลายร่างเป็นสมิงคอยหวงแหนเขตพื้นที่ที่ตนอาศัยอยู่ในป่าดงดิบแห่งนี้อีกทั้งมีอาคมสามารถแปลงกาย ให้เป็นใครก็ได้ดั่งใจต้องการทำให้ไอ้จ้อยที่พบเจอก็ไม่เคยรู้เลยว่าคนที่มันคิดว่าช่วยชีวิตเอาไว้กลับเป็นสมิงร้ายเจ้าเล่ที่ต้องการให้ไอ้จ้อยกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อบอกกับผู้คนให้หวาดกลัวในอำนาจพลังที่มหาศาลไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเขตการปกครองของตนได้